สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ เดือนกันยา สองห้าหกหก วันนี้ผมมีพระเป็นเหรียญนะครับ หลากหลายเลยมาแบ่งปัน เบาๆเลยนะครับ เบาๆ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรข้างล่างแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ปิดก็ตามภาพที่ไลฟ์เลยนะครับ ปิดตามหมายเลขนะครับผม ปิดตามหมายเลข แต่นี่ก็บอกเป็นองค์ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นชื่อบอกอันนี้พอได้ครับผมพอได้ แต่จะให้ดีก็หมายเลขเอาที่สะดวกเลยเอาที่สบายใจนะครับ มีโอนมีปลายทางนะครับ เออ แล้วก็ วันนี้ไม่มีค่าส่งนะครับไม่มีค่าส่งนะครับ เจ้าของเขาใจดีนะครับฟรีค่าส่ง ก็บางครั้งก็ มันอยู่ที่เจ้าของเขานะครับ มันอยู่ที่เจ้าของ เพราะว่าบาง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 เจ้าของเขาก็ใจดีเนาะเขาก็ฟรีค่าส่ง บางเจ้าของเขาก็ คือต่อรองเข้ามาถูกแล้วไง มาให้แบ่งปันในราคาถูกแล้วเขาก็มีค่าส่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทครับผมเออ ครับผม ก็มันมีค่าไอ เพราะว่าบาง ตอนนี้ก็คือคุยให้ฟังกันก่อนเนาะเพราะว่าบางครั้งก็คือเก็บปลายทางเนี่ย มันจะมีค่าดำเนินการของไปรษณีย์นะครับ คือค่าที่เขาไปเก็บเงินนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ ค่าที่เขาไปเก็บเงินนั่นแหละพูดง่ายๆร้อยละสาม ที่ไปรษณีย์เขาไปเก็บนะครับพันหนึ่งก็สามสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วก็มีค่าส่งก็ยี่สิบบาทก็เป็นห้าสิบบาทอย่างนี้นะครับบางทีก็ห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยอ่า ค่าเก็บปลายทางก็สิบห้าบาทก็บวกค่าส่งห้าบาทอย่างเงี้ยก็คือออกช่วยกันอะไรอย่างงี้นะคือแชร์ๆกันบางครั้งนะครับผมก็พยายามทำที่จะที่ที่จะให้อ่า ทุกท่านน่ะ ได้ราคาเบาๆนะครับได้ราคาเบาๆแต่ถ้าบางครั้งผมไม่ได้พูดบอกไปกับ ค่าส่งอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับเข้าใจตรงกันเนาะโอเคมาเริ่มเลย องค์ที่หนึ่งอันนี้แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับ นะปิดตามหมายเลขนะครับนี่เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับอ่าปิดตามหมายเลขหมายเลขหนึ่ง นี่ เป็นเหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบสวยนะครับ นี่ สวยมากคมกริบเลย หูเชื่อมนะครับหูเชื่อมนี่ดูหู อ่า ดู เหรียญก็โอเคเลยนะครับเนี่ยเก่า นี่ ครับผม นี่เป็นกระไหลทองด้วยนะ นี่ หูเชื่อมนะครับ สวยครับเหรียญนี้สวย ในราคาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่ออีนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปัน นี่ ครับผมดูเอาตามภาพนะครับดูเอาตามภาพนะครับผมก็ไม่เก่งนะครับไม่เก่งนะครับแต่พอเห็นแล้ว เอ่อราคาเบาๆก็ไลฟ์ให้นะครับเพราะว่าบางคนเอามาให้ผมไลฟ์นี่ผมก็ขอดูก่อนนะครับว่าเออเป็นพระอะไรอะไรอย่างนี้นะว่าดูดีไหม พอที่จะแบ่งปันได้ไหมไลฟ์ไหมไม่ใช่ว่า อะไรก็ได้ผมก็ไม่ไม่เอาเหมือนกันนะครับไม่เอาเหมือนกันไม่ใช่ว่าพระ อะไรอะไรอะไรก็มาให้ไลฟ์ให้ไลฟ์ให้ไลฟ์ผมเลือกนะครับผมก็เลือกมาผมเลือกให้ ทุกท่านครั้งหนึ่งแล้วนะครับคือบางทีมานี่ไม่ได้มาแค่ห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับบางทีคนหนึ่งมาเนี่ยก็ ยี่สิบสามสิบเนี่ยผมก็มาคัด ดูว่าเออเหมาะไหมเหมาะไหมเหมาะไหมกับราคานี้แล้วก็บอกเขาว่าเอาไหมราคานี้ผมทำให้อะไรอย่างนี้โอเค มา หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่ง เหรียญหลวงปู่อีนะครับ นี่หมายเลขสอง เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับคมมากเลยลูกตรงลูกตา นี่ สวยงามมาก นี่เลยนะครับ นี่ ครับผม ลูกตรงลูกตาคมเลยนะครับเส้นผมเส้นผม นี่หลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> เขาเขียนในเหรียญนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขสาม นี่หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง นี่ สวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับมีอะไรเนี่ยร้อยแล้วก็สองปีทำไมเลขสองตัวเล็กอย่างนั้นก็ไม่รู้นะครับ พิมพ์ตกเหรอธรรมดามันก็น่าจะเป็นตึกสองตัวใหญ่ๆเนาะ เออ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ อ่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง เลขสาม หมายเลขสี่ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงทั้งนั้นเลย หลวงพ่อกลวยชุตินตโล นี่ ตัวชุตินตโลแค่รูปก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านบอกนะครับดูเหรียญนะครับสวยงามมากนะครับ นี่เป็นหลังหนุมาน นี่ นี่ครับมีโค้ดด้วย ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับชุตินตโล อ่ หมายเลขสี่ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ คมไหม นี่สวยงามนะ ดูเนื้อหนังบนหน้าเหรียญ ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ นี่ ผมปรับอันนี้ขึ้นมาหน่อย ดูดิมันจะดูดีไหม อืม อ่า มันจะท้อนแสงนะ ผมอยากให้ดูแบบชัดๆนี่หลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขห้านะครับ แบ่งปันนะครับในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขห้าและหมายเลขหกครับ หลวงปู่กวยนะครับ เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ อัปปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับ นี่ ข้างหลังนี้เป็นยันพระพุทธเจ้าเหรอ เออ ยันประจำตัวหลวงพ่อนะที่ว่าโด่งดัง ดูในคลิปมานะครับ <laughs> ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น เราดูฟังดู คลิปมา อ่า เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ เนื้อเงิน เนื้อ ลงยาน้ำเงินนะครับ หลวงพ่อกวย อ่า หมายเลขห้านะ หมายเลขหก เฮ้ย หมายเลข หมายเลขหก หมายเลขเจ็ดครับ อืม ลงยาแดงนะครับ หลวงพ่อกวย เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่สวยงามครับ อ่า หมายเลข หมายเลขเจ็ดนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขแปด นี่นี่ผมไปไหว้มา ไปบ่อยมากนะครับ หลวงปู่หลิว สี่ศูนย์นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้ลงยาเลยนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้า สวยงามมาก นี่ ดีครับ คมชัดนะครับ สวยงามมาก ลงยานี้ได้สวยมากเลย หลวงปู่หลิวนะครับ อืม พุทธคุณนี่เมตตาเลยนะครับ เมตตา ครอบจักรวาลเลยนะครับ เนี่ยที่โด่งดังก็ค้าขายครับ หลวงปู่ หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง นี่หลวงปู่หลิวนะครับ นี่ วัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้สี่ศูนย์อ่า นี่นะครับ เนื้อปากกาลงยานะครับหลวงปู่หลิวปลดหนี้สี่ศูนย์อ้าว หมายเลขแปด หมายเลขเก้าเป็นหลวงปู่หลิวนะครับนี่นี่สุขใจ วัดไร่แตงทองนะครับลงยา สวยงามมากเป็นเนื้อปากกานะครับมือนะครับแบ่งปันได้เลยนะครับแบ่งปันได้เลยรุ่นสุขใจนี่นะครับวัดไร่แตงทอง สวยงามนะครับดูเหรียญนะครับคมกริบ เป็นเนื้อปากก้านะครับ เมตตามหานิยมเลยนะครับนี่ค้าขายร่ำรวยขายดีอ่ะค้าขายดีอ่ะตามกิตติศักดิ์ของท่านนะ ผมก็ไปไหว้บ่อยมากนี่ไปไหว้บ่อยมาก ก็โชคดีนะครับ ผมก็ใส่แหวนอยู่นะครับแหวนเงินแล้วก็ อ่าเต่าเต่าผมก็แขวนอยู่เหมือนกันอ่านี่ หมายเลข เก้า หมายเลขสิบ ปลดหนี้ ปลดหนี้ใหญ่นะครับเมื่อกี้นี้อ่ารุ่นเล็กๆนะครับอันนี้ปลดหนี้ นี่ลงยา เป็นเนื้อปากก้านะครับเนื้อปากก้านะครับสภาพใช้หน่อยนะครับสึก สุดยอดเลยนะครับ เก็บไว้นะครับบูชแบ่งปันไปห้าร้อยบาทนี่ ค้าขายดีค้าขายร่ำรวยโอ้โห พุทธคุณนี่โด่งดังนะครับลอง search ดูได้ หลวงปู่หลิวเนี่ย นี่ลงยานะครับสวยงามมากนะครับ นี่ ในราคาห้าร้อยบาทนะครับทุกองค์เลย หมายเลขสิบละหมายเลขสิบเอ็ด เป็นหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญอัปกาลงยาแดง นี่ ปีสองหนึ่งข้างหลังเป็นหนุมานนะครับหนุมาน นี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นหลังหนุมานนะครับหนุมานเชิญธงปีสองหนึ่งหลวงพ่อกวยนะครับลงยาแดงเนื้อปากก้า หมายเลขสิบเอ็ด อ่าหมายเลขสิบสองอันนี้เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ หลวงพ่อกัน นี่สภาพใช้หน่อยนะครับสึกๆแต่ก็สวยงามยังคมชัดสวยงามนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับนี่ ขอเบ็ดนะครับนี่นี่ตรงนี้เป็นขอ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับนี่นี่ดูในคลิปเขาสอนนี่นี่ขออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ขอเบ็ด สวยงามมาก นี่ เป็นกระไหลเงินนะครับเป็นกระไหลเงิน หมายเลข สิบสอง หมายเลขสิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับปากคลองมะขามเท่านี่คมมาก สึกๆนิดนึงนะครับ ตานี่ยังคมอยู่เลยนะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับมีมีดำๆมีคราบดำๆขึ้น นี่เขาน่าจะล้างมานะ เขาน่าจะล้างมา ขอบเขิบนี่สึกมาแล้วนะครับสวยแต่ยังสวยอยู่อ่ะแบ่งปันได้นะครับในราคาห้าร้อยบาทเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์ปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่ จมูกยังโด่งอยู่เลยหมายเลขสิบ สาม หมายเลขสิบสี่ครับ เป็น หลวงพ่อสุดเออมีเสือนี่หลวงพ่อสุดนะครับนี่เจ็ดมกราหนึ่งเจ็ด เจ็ดมกราหนึ่งเจ็ดปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้ ผมก็ ไม่ยังไม่ขึ้นไปไหว้นะครับยังไม่ขึ้นไปไหว้ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับสวยงามมาก หลวงพ่อสุด วัดกะหลุงนะ ไม่เคยไป นี่ อ่ะ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้าโอ้ยนี่สุดยอดเลยหลวงปู่โต๊ะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับพัดยศ หลวงปู่โต๊ะเหรียญไกลเงินนะครับกระไหลเงินนะครับพัดยศ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับโอ้โห สวยงามนะครับ วัดประดู่ฉิมพี นี่เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับคมเลยเห็นไหมครับสวยงาม ครับผม นี่หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบหกนี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะกระไหลเงินนะครับอันนี้เหรียญอะไรเอ่ย อ่าวัดประดู่ฉิมพี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับนี่นี่ สึกสึกไปนิดนึงนะครับ เนี่ยด้านนี้หายไปเลยนะครับน่าจะแขวนด้านนี้กินด้านนี้เยอะ <laughs> ก็ลองดูครับลองดูนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงิน โต๊ะ อ่า หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนี่ต่อกดหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ หลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุน นี่ หลวงปู่หมุน จิตติสีโลนี่วัดศรีสะเกษนะครับกันทลม อายุร้อยสามปีนี่หลวงปู่หมุน นี่คมมากนะครับตัวหนังสือหนังสือก็ยังคมชัดไปเลยเห็นไหมไม่บวมนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด ไหลเงินนะครับหลวงปู่ทิม ปีหนึ่งแปดนะครับนี่นี่เนี่ยฉลองอายุครบแปดรอบ นี่ สองห้าหนึ่งแปด หลวงปู่ทิมเป็นฉลุนะครับนี่สวยทำได้สวยงามมากเลย นี่โอ้โห ดูดิครับ สึกๆนิดนึงนะครับแต่สวยงามมาก โอ้ย ล้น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 หลวงพ่อแรง อ่า ทิมเป็นเหรียญอะไรเงินนะครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า เหรียญอะไรเงินนะครับนี่ครบรอบสามสิบปี ที่ระลึกรับราชการ นี่ หลวงพ่อแดงนะครับนี่พิมพ์ไปเลยในตรงนี้เป็นเหรียญอะไรเงินนะครับหลวงพ่อแดง สองสี่แปดสาม นะครับนี่ โอ้ ดูเนื้อโลหะสิครับเก่านะครับน่าจะล้างมานะครับน่าจะล้าง นี่ นะครับสองห้าหนึ่งสาม นี่มียันมีอะไรเรียบร้อยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐ อันนี้ผมก็ไปไหว้มานะครับอยู่เพชรเพชรบุรี อ่า ชันมากเลยนะทางขึ้นวัด <laughs> เออรถเก่าๆนี่คง ขึ้นยากครับ อ่าหมายเลข สิบเก้า ยี่สิบ นี่เหรียญกระไรเงินนะครับหลวงพ่อเกษม น่าจะล้างมานะเนาะ เออ ผมเลยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก ลำปางนะครับลำปางกำลังแรงเลยนะ นี่มีโค้ดเรียบร้อย ยี่สิบสามต่อต่อคอหนึ่งเจ็ด เนาะนี่นี่ลำปางนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นี่ หลวงพ่อเกษมเคมโก อ่า นี่หมายเลขยี่สิบ เหรียญกระไหลเงินนะครับตึงมากตึงมาก นี่ อ่ายี่สิบเอ็ดสุดท้ายเหรียญนี้โอ้โห หนึ่งแปดแปดเก้า นี่หนึ่งแปดแปดเก้าเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนี่นี่ประกบ เหรียญหล่อนะ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญเงินนะ เหรียญเงินนะเหรียญหล่อนะครับ อ่า สมเด็จรุ่นเอ้ยนึกตั้งนานนึกตั้งนานสมเด็จรุ่นเขาบอกมาอยู่นะ เกือบลืมเกือบลืมสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเหรียญสมเด็จรุ่นนะครับเนี่ย เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อสมเด็จรุ่นกระไหลเงิน เงินเลยมั้ง หล่อนี่มันจะมีกระไหลด้วยมั้ยเลือกกระไหลมาใส่ทีหลัง นี่เป็นอย่างนี้อ่ะรู้กันเอาเองครับ นี่แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับนี่เหรียญสมเด็จรุ่น รายการที่ยี่สิบเอ็ด มียี่สิบเอ็ดรายการนะครับที่คัดมาได้นี่เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ห้าร้อยบาท ทั้งคลิปเลย ขอบคุณครับ